อ่ะทีนี้มาดูวิธีการประยุกต์ใช้นะครับ แน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรม OBS เนี่ยอ่ะผมเปิดขึ้นมา OBS เนี่ยมันก็คือประยุกต์ใช้อย่างที่ทำให้ดูนะครับ เนี่ยผมก็มาหน้าโฟลเดอร์คุม OBS ที่ผมตั้งไว้เนี่ยปุ๊บในนี้ผมก็จะมีปลั๊กอินของ OBS ที่ผมใส่เข้ามาเต็มไปหมดเลย ผมก็ตั้งเป็น scene 1 scene 2 scene 3 scene 4แบบเนี้ยก็คือประยุกต์ใช้ในการ present ได้ละ ในการ live stream คุณก็ต้องไปหาซอสมาก่อนนะครับ ไอเห็นซอสทั้งหมดที่ผมทำให้ดูตรงนี้ไหมมันก็คือเป็นบาร์ธรรมดาบาร์จางๆ แล้วก็เป็นตัวหนังสือเลื่อนก็คือเป็นเทคธรรมดานะครับ แล้วก็ไอสปอนเซอร์อะไรพวกเนี้ย พวกตัวการ์ตูนที่ผมใส่เข้ามาทั้งหลายอ่ะมันเป็นซอสที่ผมเตรียมไว้ ซึ่งมันจะอยู่ในเนี้ยเนี่ยที่ผมเตรียมไว้เนี่ยคือบาร์จางๆเนี่ยนะฮะผมไปทำใน Photoshop มาก่อนนะครับ เห็นไหมอยู่ตรงนี้ อาจจะเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือคุณไปทำซอสทั้งเป็นภาพนิ่ง ทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหว ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวให้เซฟมาเป็น .mov ถ้าเกิดจะเจาะ background ด้วยนะ มันก็จะขึ้นเป็นโลโก้มุมขวาเป็นสปอนเซอร์ของผมวนไปแบบเนี้ยเจาะ background เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเป็นภาพนิ่งก็คือ add ใส่เข้ามาเลยเป็นบางจางแล้วผมก็กดเปิดตาปิดตา คือเนี้ยมันคือการเปิดตาปิดตานะครับ plugin OBS ตัวนี้ปุ๊บแล้วผมก็กดตัวหนังสือเตือนเลื่อนขึ้นมามันก็จะมีตัวหนังสือเลื่อนให้แบบเนี้ยซึ่งหน้า OBS ตรงนี้มันจัดการอะไรเสร็จไม่ยากอยู่แล้ว เวลาไลฟ์ออกไปภาพกับเสียงก็มาตามปกตินะครับ เสียงก็เด้งๆอยู่ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าผมอยากจะกด Sound Effect นะครับ ผมก็เลื่อนมากดที่แผงเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวนี้ไปเรื่อยๆจนถึง Sound Effect ผมกดแป้ว เสียงมันก็จะมาเด้งที่หน้า Desktop Audio อย่างนี้ปกตินะ ตือตึง แต่ทีนี้ผมจะมายกตัวอย่างกับการ Conference ซึ่งโปรแกรม Conference เนี่ยมันจะมีมากมายหลายแบรนด์เลยนะครับ ก็คือมีของ Zoom มีของ StreamYard มี Microsoft Teams มี Skype เป็นโปรแกรมคล้ายๆวิดีโอคอลแล้วก็กรุ๊ปรวมคุยกัน ถ้าสมมติโดยปกตินะครับ Conference เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ สมมติผมปิด OBS ออกไปก่อนอ่ะสมมติผมเปิดโปรแกรม Zoom ขึ้นมานะครับอ่ะใช้คีย์ลัดในนี้ก็ได้กด Zoom ขึ้นมาปุ๊บก็ New Meeting อ่ะกด New Meeting ขึ้นมานะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต่อหลายกล้องเนี่ยเราทำได้อย่างมากคือวิดีโอเนี่ยตรงเนี้ยมุมขวาตรงเนี้ยเราจะเลือกได้แค่1ซอสคือผมสามารถเลือกซอสเนี่ยเป็น HD 60S ซอสเดียวปุ๊บมันก็จะมาเป็นภาพจากไอ้กล้องตัวนี้เห็นไหมคือเราสามารถเอาซอสมาจากกล่อง video capture มาเป็นกล้องให้ซูมไปใช้ได้ มันก็เลยจะเป็นการ conference ที่เราสามารถใช้กล้องแยกไม่ได้ใช้เว็บแคมมันก็จะเป็นการ conference ที่มีคุณภาพแบบนี้เห็นไหมครับถ้าเป็นโดยตามปกติเนี่ยผมก็จะให้ใช้ switcher ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ประจำเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ใส่กล้องเข้าไป 4 ตัว แล้วเราก็สามารถสวิตช์ได้แล้ว แต่ว่าคุณก็จะต้องคุม 2 ที่ไง แต่ว่าคอมตอนนี้ของผมมี video capture เนี่ยอยู่ 2 ตัวอยู่ที่คอมตัวนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นตัวที่ 2 มันก็จะเป็นกล้องตัวข้างบนเป็น G7 ที่ถ่ายมุม top view อยู่ตอนนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือภาพในซูมนะซูมที่เราจะฉายออกไปคุยกับคนอื่นเขาทีนี้เราอยากทำยังไงล่ะ เราตัดสลับกล้องตรงนี้ไม่ได้หรอกมานั่งกดอย่างเงี้ยมันเสียเวลานะครับ แล้วในหน้าแอปพลิเคชัน Zoom Conference ตัวนี้นะครับ มันก็ใส่โลโก้อะไรไม่ได้ด้วย มัน present ไม่ได้เหมือน OBS อ่ะ คุณจะใส่ motion graphic ซ้ายโลโก้มุมขวา ตัวบาร์จางๆ ตัวหนังสือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ตัดสลับกล้องแบ่งหน้าจอ 2 จออะไรอย่างเงี้ยมันทำในแอปพลิเคชัน Zoom ไม่ได้ แต่เราจะต้อง Conference present คุยกับเจ้านายคุยกับคนในทีมคุยกันในบริษัททำยังไง ง่ายที่สุดนะครับก็คือเราเอา OBS เข้าไปใน Zoom เลย วิธีการก็คือใช้ OBS เป็น Virtual Cam ครับ วิธีการทำแบบนี้ครับอ่ะผมยกตัวอย่างเอา Zoom ไปไว้ฝั่งนี้ หน้านี้นะ แล้วผมเปิด OBS ขึ้นมาครับ ผมเปิด OBS ขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือหน้า OBS นะครับ ที่มันจะมีกราฟิกทุกอย่างที่เราพร้อมจะ present เลย ตอนนี้หน้า OBS ผมสามารถตัดสลับกล้องได้ เห็นไหมกล้อง 1 กล้อง 2 กล้อง 3 scene 2 scene 3 scene 4 ที่ผมเซตไว้เนี่ยทำได้หมดเนี่ยจะเอาภาพจากโน้ตบุ๊กมาใช้ก็ใช้ได้เลย เห็นไหมครับ วิธีทำให้ OBS เป็น Virtual Cam นะครับ ง่ายมากก็คืออย่างแรกนะครับ คุณต้องไปโหลดตัวนี้ เข้าหน้าโครมขึ้นมาหน้าเปล่าๆนะครับ search คำว่า OBS Virtual Cam แล้วก็มาที่หน้า forum เนี่ย มันจะมีคนทำ plugin ตัวนี้มาให้นะครับ คือทำ OBS ให้เป็น Virtual Cam เป็นกล้องจำลอง หรือเป็น Video Capture จำลองก็ได้นะครับ มันก็จะมาหน้าไอเวอร์ชัน2.04 เนี่ย เปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน2.05 นะครับ ผมใช้ 2.05 เวอร์ชัน V25 ตัวนี้นะครับ มากดตรงลิงก์นี้ปุ๊บ แล้วก็ดาวน์โหลด ตอนนี้เป็น OBS Virtual Cam 2.05 แล้ว แล้วก็ go to download เลยปุ๊บ มุมขวานี่นะ แล้วก็เซฟครับ เซฟปุ๊บ หลังจากนั้นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็กดเน็กๆๆไปจนเสร็จนะครับ พอกดเน็กๆไปจนเสร็จอะไรหมดแล้วปุ๊บ ให้เราปิด OBS ครับ ปิดรอบหนึ่ง แล้วผมกดเปิด OBS ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับปุ๊บ ทุกอย่างมาเหมือนเดิมนะครับ มันยังอยู่ใน scene 4อยู่ ผมกลับไป scene 1ก่อน วิธีเปิดใช้งาน Virtual Cam นะครับ คือให้เรามาที่คำว่า Tool นี่ Tool แล้วมันจะมีคำว่า Virtual Cam โผล่มาตัวนี้นะครับ Virtual Cam ตัวนี้นะครับ เรากดติ๊กติ๊กเข้าไปนะครับปุ๊บมันจะขึ้นหน้าต่างเปล่าๆมา อันนี้หน้าต่างตรงนี้นะครับ มันจะเป็น Target Camera มันจะตั้งชื่อ OBS Camera พูดง่ายหน้านี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็คือหน้านี้ผมไม่ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แล้วกด Start เพื่อให้ OBS ตัวนี้มันกลายเป็น Virtual Cam ไล่หน้า Virtual Cam ตัวนี้ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ไอ้จอที่2เนี่ยผมโยนซูมมาไว้ตรงนี้นะ นี่คือหน้าซูมนะครับ ตรงหน้าซูมตรงนี้นะครับ เรามาที่มุมวิดีโอตัวเนี้ยมุมขวาตรงเนี้ยให้เรากดสามเหลี่ยมด้านบนนะครับปุ๊บเลือกนะครับ มันจะมีคำว่า OBS Camera โผล่ขึ้นมาเห็นไหม OBS Camera อยู่ตรงนี้ ให้เรากดเลือกปุ๊บ จะสังเกตว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมทำอะไรที่ตัว OBS นะครับ อย่างเช่น ผมเปลี่ยนไป scene ขวานะครับ เป็น scene เกมเนี่ยใช้เมาส์คลิกก็ได้เนี่ย ภาพที่ซูมมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตามหมดเลย ซึ่งคล้ายๆกับว่ามันมอง OBS ตัวนี้เป็นกล้องตัวหนึ่ง มันเหมือนเป็น video capture ตัวหนึ่ง ซึ่งซูมมันก็จะไปเจอในเนี้ยเนี่ยใน Select a Camera เนี้ยเขาเรียกว่า Virtual Cam เป็นกล้องหลอกนะครับทำ OBS ให้เป็นกล้องหลอก เราเอาซอสทุกอย่างเข้าไปใน OBS พร้อม Present เราจะคุม OBS เนี่ยผมก็กดมาที่ Stream Deck ที่ผมตั้งเวลาไว้อะจะนับถอยหลังนะครับปุ๊บเรากดเข้าไปมันก็มีนับถอยหลังที่ OBS ในซูมมันก็โชว์เห็นไหมบาร์จางๆ กดปิดนะครับ ตัวหนังสือเตือนนะครับ กดปิดไป กดสปอนเซอร์ปิดไป กด pay ปิดไปก็ปิดนะครับ ปิดตัวหนังสือเป็นหน้าจอ clean ๆก็ได้ ไปกล้อง 2 ไปกล้อง 1 เปิดบาร์ เปิดตัวหนังสือเลื่อนสปอนเซอร์ จัดไปเปไป คือขึ้นใน Zoom หมด แค่นี้ก็คือเอาไป conference ได้แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วน Zoom เนี่ยเสียงเนี่ยเราจะเอาเข้าผ่าน Audio Interface นะครับ Audio Interface ตัวหนึ่งเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าจอผมตอนนี้นะครับ คือเป็นตัวเล็กๆ อันนี้คือ Audio Interface แบบ USB นะครับ ซึ่งผมไปซื้อมาแค่ประมาณ 2 3 4 5 6 700 อันนี้แล้วแต่นะครับ อันนี้ของ Ugreen เพื่อจะได้เอาเสียงเข้าทาง Audio Interface เพื่อที่จะได้เอาเข้าใน Zoom แยกอีกทีหนึ่ง คือต้องอธิบายก่อนว่า Capture ของ Elgato เนี่ย เวลามันเอาเข้า OBS ไปเนี่ย โอเคมันไปทั้งภาพทั้งเสียง แต่ Zoom Application เนี่ยมันไปแต่ภาพอย่างเดียวนะครับ เสียงเราจะต้องเอาเข้าทางอื่น โดยเดิมๆมันเป็นแบบนี้ ดังนั้นง่ายที่สุดก็คือเอาเสียงแยกเข้าทางอื่น ซึ่งผมก็จะเอา Audio Interface แบบ USB ตัวเนี้ยมาใช้แล้วก็ต่อเข้ากับ ไมค์ Wireless ตัวเดิมของผมเนี่ยไอ้ Saramonic B-Link 500 เนี่ยเข้าไปนะครับ ดังนั้นตอนนี้ทั้งใน Zoom ทั้งใน OBS เนี่ยของผมเนี่ยจะใช้ Audio Interface ตัวเดียวกันก็คือไอตัว USB ที่ผมเสียบเข้าไปเนี่ยไม่ได้เสียงจากกล้องไม่ได้ใช้เสียงที่มันผ่าน Video Capture ของ Elgato นะ ใช้แยกกันนะครับ เสียงก็จะเข้าทั้ง OBS ทั้ง Zoom เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ดังนั้นงานในลักษณะนี้คือคุณสามารถประชุมโดยที่คุณสามารถ present อะไรก็ได้ที่ความสามารถ OBS มันมีเอาไปประชุมโชว์คนอื่นในโปรแกรม Zoom ได้เลย และใน OBS คุณก็สามารถกดบันทึกที่คุณประชุมสอน ตัดกล้องไปกล้อง4เงี้ยที่คุณสอนอยู่เนี่ยนู่นนี่นั่นบันทึกได้เลยนะครับ บันทึกได้เลย ก็จะบันทึกการประชุมเอาไว้ เอาไปใช้ตัดต่อเอาไปใช้สอนที่หลัง อัปโหลดที่หลังก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง call ไปหาพี่ฉิมดูนะครับ ว่าพี่เขาจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นตรงนี้หรือเปล่านะครับอ่ะสักครู่นะ อันนี้เป็นการโม้โชว์ตัวอย่างนะครับ การใช้ Stream Deck กับ OBS แล้วเอาภาพจาก OBS เข้าไปใน Zoom Meeting เห็นไหมว่า ผมสามารถเอาบาร์เนี่ยออกปุ๊บเอาพวกกราฟิกพวกนี้เข้ามาได้ จากตอนแรกมีแค่นี้ นี่เราสามารถ เปมา นี่จัดไป ผมตัดสลับกล้องได้ด้วย นี่เป็นมุม top view เป็นภาพจากเครื่องโน้ตบุ๊กที่ผมเปิดอยู่กด Stream Deck เพิ่มเข้าไป อ่ะแล้วก็มีภาพผมซ้อนอยู่แบบนี้ ยังไม่พอไปหน้า cam 5 ผมสามารถ stream เกมไปด้วยแล้วให้คนใน Zoom Application ดูได้ด้วยยังอีกผมยังสามารถเล่นเสียงได้ด้วย ได้ยินเสียงเปล่า
ตื่นเต้นมากเลยไบร์ท ไหนลองเล่นมุกดิ เล่นมุกดิ
รู้ไหมเหตุเกิดจากอะไร
เหตุเกิดจากความเหงา
พี่เก่งมากผมปรบมือให้
แย่มากอะจังหวะเร็วมาก
เอาเป็นว่าเราเป็นมือใหม่เราไม่ใช่ดีเจเราแค่ทำให้ดูว่า Stream Deck มันเล่นแบบนี้ แล้วก็ให้อีกฝั่งที่เขา conference คุยกันใน Zoom เนี่ย ได้ยินเสียงได้มีอารมณ์ร่วมด้วยไม่ใช่เราได้ยินหรือคนที่ดู stream live ออกไปได้ยินฝ่ายเดียวพี่ก็ได้ยินด้วย
สนุกไหม
ผมก็สามารถเล่นเสียงเล่นเพลงอะไรให้พี่ฟังได้
บาย พี่จะแปรงฟันละ
พี่แปรงฟันไปผมมีดนตรีให้พี่ฟัง
พี่จะไปนอนละ
เดี๋ยว อ่ะดังนั้นนี่ก็เป็นการใช้ Stream Deck ควบคุม OBS แล้วจับ OBS ทั้งก้อนอะไปยัดใส่ Zoom แค่นั้นแหละเราจะได้ใช้ OBS ในการ present ใน Zoom ได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้เราก็ conference คุยกันเท่านั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาไอ้หน้าจอของ Zoom เนี่ยที่คุยกับพี่อยู่เนี่ยออกไปไลฟ์คุณจะต้องไปจ่ายตังค์ให้ Zoom เป็นอัปเกรดเป็นเวอร์ชันอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วถึงจะไลฟ์ออกไปได้หรือไม่ก็ต้องไลฟ์ที่เครื่องพี่อ่ะประมาณนั้น